ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้ เส้นทางสู่การเป็นนักดาบที่แสนยากลำบากไปดูกันเลย เปิดคลิปมาในตอนนี้นะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคน เกาะต่อไปของผมนั่นก็คือเกาะทะเลทราย ไว้เจอกันเลยเกาะทะเลทราย แต่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปเกาะทะเลทรายนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปเกาะหิมะก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้วิชาสามดาบมาครอบครองนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน และผมก็ได้ทำการใช้เวลานั่งเรือมาสักพักหนึ่ง และในที่สุดตอนนี้เนี่ย ผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเกาะหิมะเป็นที่เรียบร้อยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ราคาวิชาสามดาบนะทุกคน ราคามันอยู่ที่ หกหมื่น แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตังค์ผมมีอยู่แค่ สามหมื่น เอง โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรจนเลยผมเนี่ย มันก็จนเกินไปไหมเนี่ย ก็เพราะว่าผมจนนี่แหละ เธอก็เลยไม่เคยคิดที่จะมาสนใจผม เฮ้ย พูดมาแรมันก็เศร้าเหมือนเดิม แต่ระหว่างที่ผมกำลังทำการล่องเรือไปเกาะทะเลทราย และทันใดนั้นทุกคน อาลองมันก็ได้ทำการเกิดเฉย ผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการเดินทางไปตีอาลองด่วนเลยนะทุกคน เผื่อว่าผมเนี่ยจะได้ดาบของอาลอง ไว้เจอกันเลยอาลอง และก็ในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอกับอาลองเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการเปิดอาลองไปก่อนด้วยนะทุกคน เปิดอาลองไปก่อนด้วยวิชาสองดาบของผม มาเลยอาลอง แกจะโหดแค่ไหนกันเชียว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน อาลองเนี่ยมันก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน เล่นซะผม ตายและตายอีก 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 โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคน ตายหลายรอบมากเลยทุกคน โอ้โห มันจะโหดเกินไปไหมเนี่ยอาลอง หลังจากที่ผมทำการใช้เวลาทำการต่อสู้กับอาลองแบบนี้ไปนานพอสมควร และในตอนนี้นะทุกคน อาลองเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการปิดฉากอาลองไปเลย ลาก่อนนะอาลอง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย โคตรแย่เลยว่ะทุกคน ตีตั้งนาน ดาบผมก็ไม่ได้นะทุกคน โคตรแย่เลย หลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับอาลองเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่านะทุกคน ไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่านะทุกคน ดาบผมก็ไม่ได้ วันนี้สงสัยผมเนี่ยจะไม่ได้มากับดวงแน่ๆเลย แต่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปฟาร์มนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการใส่โค้ด อี พี คูณสองในละกันนะทุกคน และผมก็ได้โค้ด อี พี คูณสองมา สี่สิบ นาทีเต็มๆนะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการอัพค่าพลังหน่อย มาเลย เจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทราย แกจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการใช้วิชาสองดาบเนี่ย ทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทราย มาเลยเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทราย แกจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็ได้ทำการใช้วิชาสองดาบเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทรายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทรายเนี่ย มันก็ไม่สามารถชนะวิชาสองดาบของผมได้เลยสักนิด เป็นยังไงล่ะ เจอวิชาสองดาบของน้องเบคอนน้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน และทันใดนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเจอกับใบนำจับของชายแปลกหน้าคนหนึ่งนะทุกคน ที่เหมือนเขาเนี่ยจะมีหน้าตามากับซอมบี้เลยก็ว่าได้นะทุกคน เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคน มีซอมบี้ด้วยวะทุกคนในเกมนี้เนี่ยทำไมมันน่ากลัวจังวะเนี่ย หลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทรายแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะทุกคน และในที่สุดตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลหกสิบห้าเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพดาบรัวๆไปเล ย พลังดาบของผมเนี่ยมันจะต้องแรงกว่านี้ให้ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนในเกาะนี้เนี่ยมันมีหมวกของมีฮอกหรือว่าหมวกของตาเหี่ยวขายด้วยนะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปซื้อหมวกของมีฮอกหรือว่าหมวกของตาเหี่ยวกันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะยังไม่สามารถซื้อหมวกของมีฮอกได้นะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ โคตรแย่เลยว่ะทุกคน คุณยังไม่พร้อม โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมพร้อมตั้งนานแล้ว แต่ผมยังไม่สามารถซื้อได้นะทุกคน โคตรแย่เลย ถึงผมเนี่ยจะไม่มีหมวกของมีฮอก แต่ถ้าผมมีเธออยู่ข้างๆเนี่ย มันก็คงจะดี แต่เธอน่ะ คงจะไปอยู่กับแฟนใหม่ของเธอแล้วสินะ เฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้วิชาซองดาบของผมทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทราย แกจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็สามารถชนะเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทรายพวกนี้นะทุกคน ได้แบบชิวๆ ในตอนนี้นะทุกคน ผมก็เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพสายดาบรัวๆไปเลย พลังดาบของผมเนี่ยมันจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ให้ได้ แต่ก็นะทุกคนดูเหมือนว่าวิชาซองดาบของผมในตอนนี้เนี่ยมันก็แข็งแกร่งพอสมควร และผมก็สามารถชนะเจ้าพวกนักดาบเกาะทะเลทรายพวกนี้นะทุกคน ได้แบบง่ายดายเลยก็ว่าได้ โอ้โห สมแล้วที่เป็นวิชาสองดาบ ต่อไปนะทุกคน ผมก็อยากจะได้วิชาสามดาบบ้างจัง ไว้เจอกันเลย อี พี ต่อไป ถึงผมเนี่ยจะมีวิชาสองดาบ แต่ผมน่ะก็ไม่เคยมีสองใจเหมือนกับเธอหรอก และในที่สุดตอนนี้นะทุกคน ผมก็เลเวลเจ็ดสิบหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมเนี่ยก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคน ไว้เจอกันเลยที่ฟาร์มใหม่ ในที่สุดตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ได้ทำการเจอกับเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อนะทุกคน เฮ้ย มาเลยเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อ แกจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการใช้วิชาสองดาบของผมเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อ มาเลยเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อแกจะโหดแค่ไหนกันเชียว หลังจากที่ผมทำการใช้วิชาซองดาบทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะทุกคน และในที่สุดตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถชนะเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อพวกนี้เนี่ยได้แบบชิวๆนะทุกคน และในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลเจ็ดสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เส้นทางสู่การเป็นนักดาบนะทุกคน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ สักวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องเป็นให้ได้เลยนะทุกคน นักดาบอันดับหนึ่ง รอหน่อยนะความฝันผมจะต้องเป็นให้ได้เลย หลังจากที่ผมทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะทุกคน และในที่สุดตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลแปดสิบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าแล้วกัน ทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพสายดาบรัวๆไปเลย และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้วิชาสองดาบเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อ แกจะโหดแค่ไหนกันเชียว แต่ก็นะทุกคน เจ้าพวกนักดาบหน้าหล่อพวกเนี่ยมันก็ไม่สามารถชนะน้องเบคอนได้เลยสักนิด เป็นยังไงล่ะเจอวิชาสองดาบของน้องเบคอนน้อย อาการไอน่ะมันเกิดจากไวรัส อาการรักน่ะมันเกิดจากเธอ โอ้โห โคตรเฉียบ และในที่สุดตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล แปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันเลยเกาะต่อไป เหลืออีกแค่ห้าเวลเท่านั้นนะทุกคน ผมก็จะสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้ว ไว้เจอกันเลยเกาะต่อไป แต่ก็นะทุกคนถึงการใช้ดาบฟาร์มเนี่ยมันจะยากแค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่มันเนี่ยก็คงจะไม่ยากเท่ากับทำให้เธอกลับมารักผมได้อยู่ดี เฮ้ย เดี๋ยวนะ พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม และก็ในตอนนี้นะทุกคนผมก็เลเวล แปดสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นผมก็จะสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคน ไว้เจอกันเลยเกาะต่อไป แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคน และทันใดนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งนะทุกคน ที่เขาแต่งตัวเหมือนกับอาจารย์แดงเลยก็ว่าได้นะทุกคน ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน อยู่ดีๆอาจารย์แดงเนี่ยเขาก็ได้ทำการโยนผลปีศาจมาให้กับผมซะงั้น ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการทำบุญต่อนะทุกคน ทำการโยนผลปีศาจเนี่ยให้กับเจ้าทะเล ทำบุญหน่อยนะอาจารย์แดง เผื่ออาจารย์แดงเนี่ยยังไม่เคยทำบุญ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน และชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการส่งอีโมจิเศร้ามานะทุกคน โอ้โห ไม่นะ และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการพิมพ์บอกเขาว่า ฉันน่ะ คือคนที่จะเป็นนักดาบ และชายแปลกหน้าคนนี้นะทุกคน เขาก็ได้ทำการขำเฉย เอาเดี๋ยวนะ บังอาจขำนักดาบอันดับหนึ่งงั้นหรือ นั้นมาเจอกันน้อย และผมเนี่ยก็ได้ทำการท้าอาจารย์แดงมาหนึ่งหนึ่งกันนะทุกคน แต่ก็นะทุกคนดูเหมือนว่าอาจารย์แดงเนี่ยโห จะเลือดโคตรเยอะเลยก็ว่าได้นะทุกคน สมแล้วนะทุกคนที่เป็นอาจารย์แดง ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ เลือดก็เยอะเกิน เอาตรงๆนะทุกคนดูเหมือนว่าพลังของผมเนี่ยจะไม่สามารถสู้อาจารย์แดงได้นะทุกคน มันก็ธรรมดานั่นแหละนะทุกคน เพราะว่าอาจารย์แดงเนี่ยมีพลังเหนือชั้นกว่าผมนะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า และในที่สุดตอนนี้นะทุกคน ผมก็เลเวล เก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผมเนี่ยก็สามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคน ไว้เจอกันเลยเกาะต่อไป แต่ก็นะทุกคนก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ผมอยากจะลองอะไรบางอย่างนะทุกคน คือผมเนี่ยอยากจะลองทำการสุ่มผลปีศาจดูบ้างนะทุกคน คือผมสงสัยนะทุกคนว่าผมเนี่ยจะได้ผลปีศาจดีๆหรือเปล่า ถึงผมจะได้ผลดีหรือไม่ดีนะทุกคน ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะทุกคน ว่าผมเนี่ยยังไงผมก็ไม่กินผลปีศาจด้วยเด็ดขาด เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ว่าผมเนี่ยจะได้ผลปีศาจดีๆหรือเปล่า แต่ก็นะทุกคน ผลที่ผมได้นั่นก็คือผลนกนะทุกคน โอ้โห โคตรเกลือเลยว่ะทุกคน มันก็เกลือเกิน งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ